สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนโคมไฟแบบเดิมนะครับ ไปเป็นโคมไฟ LED ปกติก็จะเป็นหลอดตะเกียบนะครับ สมัยโบราณหน่อย บางทีคุณก็เปลี่ยนมาเป็นหลอดกลม LED มันก็จะดูอยู่ลึกเข้าไปทำให้แสงสว่างไม่พอนะครับ จริงๆ ตรงนี้แสงสว่างน้อยมากนะ เป็นริบหรี่เป็นสลัวๆนะครับ เผื่อหลายๆท่านอยากได้เป็นข้อมูลนะครับว่าใช้หลอด LED รุ่นไหนที่จะมาสวมและสวมอย่างไร ทำยังไงได้บ้าง ทำเองได้เลยนะครับ ขนาดหลอดไฟก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ หก นิ้ว ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อหลอด LED แบบใหม่มาสวมลงไปได้เลยนะครับ โดยหลอด LED ที่จะใช้ก็มีหลายรุ่นมาก แต่ต้องเป็นรุ่นกลมนะครับ ผมจะใช้ไอวาชิซึ่งรุ่นนี้เนี่ย หก นิ้ว สิบแปด วัตต์ ราคาถูกมากๆเลย สามารถเลือกได้มี สอง สี Daylight กับเป็นสี Warm White ผมจะใช้ Warm White นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไฟเข้านะครับ จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ สังเกตดูก็ต่อกับ L และ N ได้เลย จะมีตัวหนีบนะครับ เราจะใช้วิธีหนีบแบบเนี้ยเข้ากับของเดิมนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นที่กระจายแสง ข้างในจะมี LED อยู่นะครับ ปกติแล้วตรงเนี้ยแสงมันออกมา มันจะออกมาเยอะ แล้วมันจะกระจายได้ดีนะครับ ดีกว่าที่เราซื้อหลอดกลม แล้วมาสวมแทนหลอดตะเกียบเดิม ทำให้แสงมันไม่ออก มันไม่กระจายนะครับ หลอดไฟก็จะขนาดด้านหลังที่สวมเข้าไปเล็กกว่า หก นิ้วพอสมควรนะครับ เราจะสวมตัวนี้เข้าไปพร้อมกับงัดบีบเอาไว้ไม่ให้หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ใครต้องการของถูกราคาแค่ แปดสิบ บาท ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้แล้วเปลี่ยนแบบผมได้เลย เราซื้อตัวนี้มาสวมแทน เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ โดยปกติแล้วห้องนี้จะสว่างกว่านี้นะครับ ลองสังเกตดูมันจะเป็นเงา ด้านบนตรงนู้นตรงมุมนู้นนะครับ จะมืดๆ เนื่องจากว่าหลอดไฟมันอยู่ลึกเกินไป มันไม่กระจายแสงออกมาด้านนอกนะครับ ทำให้เราเห็นบริเวณที่เป็นอยู่ไกลๆตรงเงาดำๆตรงนู้นนะครับ มันแสงไม่ถึงนะครับ สิ่งที่จะต้องทำอันดับแรกนะครับ ก็คือปลดเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดมานะครับ ให้คุณหมุนหลอดออกมาก่อนนะ ตอนนี้ผมใช้เป็นหลอดกลมซึ่งมันอยู่ลึกมาก แสงมันไม่กระจายออกนะครับ ปกติหลอดกลมแบบเนี้ยมันสำหรับโคมไฟอีกแบบหนึ่ง หรือไม่ก็ควรจะต่อขาให้มันลงมาข้างล่างนิดนึง อย่าให้มันอยู่ลึกนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ค่อยๆแง้ม แง้มตัวเนี้ยมันลงมาได้ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโคมไฟออกมาแล้ว เราจะงัดสลักออกทีละนิดเนี่ยครับ มันจะเป็นสลักอยู่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆถอดทีละฝั่ง จะเป็นสลักสปริงนะครับ งัดอยู่ ก็ค่อยๆดึง เนี่ยง่ายมากนะครับ จะไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษเลย ค่อยๆงัดออกทีละส่วน ระวังฝ้าเพดานหักแตกหลุดนะครับ โอเค มาละ ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็เช็คสายไฟชุดเดิม สายไฟชุดเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่โยงมาจาก อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง เราจะเอาสายไฟคู่นี้มาใช้งาน โดยปกติให้คุณเช็คก่อนนะครับว่า L และ N คือสายไหน ปกติผมเช็คแล้วโดยที่บ้านนี้สายสีเทาจะเป็น L สายสีดำจะเป็น N นะครับ ผมก็จะต่อเลย โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ในการประกอบนะครับ ให้ง้างตัวนี้ขึ้น ง้างสองตัวนี้ขึ้นเนี่ยครับ ง้างแบบนี้นะ ง้างแบบนี้ เพื่อให้เขาเข้าไปหนีบเอาไว้ เรียบร้อย อ่า เสร็จแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งหลอดเสร็จแล้ว ผมเปิดฝ้าเพื่อเช็คความเรียบร้อยด้วย เผื่อจะมีอะไรอยู่ เผื่อมีฝุ่น มีสายไฟที่มันไม่เรียบร้อยก็เปิดเช็คสักหน่อยก็ดีนะครับ โอ้โห สว่างขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เป็นไฟ สี warm แล้วนะครับ ค่อนข้างสว่างออกแดงๆ แล้วแต่ชอบครับ มีสองแบบ มีหลอดไฟแบบสี Daylight กับ warm white ตอนนี้เป็น warm white นะครับ ลองสังเกตดูผนังนะครับ เพิ่งเปลี่ยนหลอดเดียวสว่างขึ้นเยอะเลย ฝั่งนู้นก็สว่างแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนอีกหนึ่งหลอดนะครับ อันดับแรก ถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับ อันดับที่สอง ถอดโคมไฟออกมา ตัวนี้เราถอดได้เลย แค่หนีบอยู่เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ปลดตะขอ จะมีตะขอตรงนี้เล็กๆ ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดึงตะขอลง ใช้วิธีไหนก็ได้เพื่อให้ตัวนี้หลุดออกมานะครับ บางทีอาจจะเกี่ยวอยู่ก็ใช้มือเลยครับ งัดออกนะครับ ปกติแล้วไอ้พวกนี้ทิ้งครับ มาแล้วเรียบร้อย ก็จะเจอสายเทากับสายดำเช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับครับ แหย่สายไฟขึ้นก่อนอย่าลืมนะครับ แล้วก็บีบสลัก แหย่ขึ้น แล้วก็ ปล่อยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วครับ จากหลอดเดิมเป็นหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่นะครับ แอล อี ดี ที่กระจายแสงได้มากกว่า ลองสังเกตดูมุมเดิมนะครับ มุมเดิมที่ตอนนั้นมีเงามืดนะ ตอนนี้หายแล้วนะครับ สามารถที่จะได้แสงสว่างทั่วห้อง ก็แนะนำเลยครับ ปกติหลอดไฟแบบนี้หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ปัจจุบันก็ ราคาไม่แพงด้วย ราคาเท่ากับหลอดตะเกียบเลย ซึ่งหลอดตะเกียบเนี่ยหาซื้อยากแล้ว รวมทั้งหลอดกลมด้วยครับ หลอดกลมจริงๆก็ราคาเท่ากันนะ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นหลอด LED แบบนี้ได้แสงสว่างมากกว่า แล้วก็สามารถที่จะประหยัดไฟได้เช่นกันนะครับ ก็เอาไอเดียมาฝากเพียงเท่านี้สำหรับคนที่บ้านใช้โคมไฟแบบเดิมอยู่ โคมไฟ Downlight แนะนำเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ